อยู่ในร่องเดียวกันใช้เมนเดียวกันที่รดน้ำปาล์ม แต่ความอึดทนของทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนี่ขนาดน้ำที่ไหลผ่านนี้คือน้ำที่เราให้มาจาก แต่ละแถวแต่ละแถวซึ่งมันเป็นไหลเขามาจากข้างบนนู้นนะครับ กว่าจะเสร็จก็น้ำก็ ไหลซึมมามาเรื่อยๆนะครับมามาเนี้ยแต่ช่วงที่ให้น้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลผ่านนี้ตลอดแต่ช่วงที่ฝนตกน้ำก็จะเทลงทางนี้เหมือนกันแต่ก็มีหลายซอกหลาย มุมอยู่นะครับที่เป็นอย่างเนี้ย ไม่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 ใช่ต้นเดียวหลายต้น ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดรากโคน ไม่มีปัญหาครับ ครับวันนี้เพื่อนๆพามาดูทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับบังเอิญ ในในในแถวเนี่ยครับมันลงที่ตรงร่องน้ำพอดีที่เนี่ยผมปลูกร่วมกับปาล์มก็อยากจะได้ก็บ้างว่าปลูกใน สวนปาล์มแล้วมันอยู่ในร่องเดียวกันใช้เมนเดียวกันที่รดน้ำปาล์ม แต่ความอึดทนของทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนี่ขนาดน้ำที่ไหลผ่านนี้คือน้ำที่เราให้มาจาก แต่ละแถวแต่ละแถวซึ่งมันเป็นไหลเขามาจากข้างบนนู้นนะครับ กว่าจะเสร็จก็น้ำก็ ไหลซึมมามาเรื่อยๆนะครับมามาเนี้ยแต่ช่วงที่ให้น้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลผ่านนี้ตลอดแต่ช่วงที่ฝนตกน้ำก็จะเทลงทางนี้เหมือนกันแต่ก็มีหลายซอกหลาย มุมอยู่นะครับที่เป็นอย่างเนี้ย ไม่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 ใช่ต้นเดียวหลายต้น ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดรากโคน ไม่มีปัญหาครับ รากโคนไม่มีปัญหารากก็จะหากิน ตามธรรมชาติของของเขาก็จะสู้กันได้ ไอ้น้ำน้ำก็ไหลผ่านไป ทีนี้ได้ทำการเสียบข้างมาแล้วต้นนี้ก็ได้สองเดือน นะครับเสียบข้างมาแล้วได้สองเดือนนิดๆนะครับ เนี่ยด้วยพันธุ์ มูซาคิงนะครับ เพื่อนๆคิดว่าถ้าเราปลูกเมล็ดเนี่ยอาจจะช้ากว่าเขาเนี่ยสักหนึ่งปีเนี่ย มันกลับไม่ใช่เลยถ้าเราต้นกล้าเราแข็งแรงเนี่ย มันจะโตเท่ากับไอ้คนที่ปลูกพร้อมกับเราเราปลูกเม็ดเพื่อนปลูกด้วยต้นกล้าพันธุ์อย่างดีมา เรือ ทีเนี้ยถ้าไปติดตามในคลิปเก่าของผมว่าที่ผมทำไว้นะครับ เขาจะโตเร็วมากเขาจะโตโตโตเร็วมากเมื่อเสียบเนี้ยโตเร็วมาก การ ดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากให้ปุ๋ยบ้างก็เป็น ครั้งคราว ไม่ไม่ถึงกับเยอะนะครับไม่ถึงกับเยอะปล่อยเขาตามธรรมชาติมากกว่า ส่วนที่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าเป็นที่โล่งแจ้งเป็นที่โล่งแจ้ง ก็สามารถจะประยุกต์ใช้กับพืชอย่างอื่นปลูกร่วมเข้าไปได้ หลายชนิดนะครับที่ว่าอยู่อยู่อยู่ร่วมกันได้ทุเรียนเนี่ยครับเพราะเขาไม่ชอบโดดเดี่ยว อย่างที่ หลายคนคิดนะครับแต่ผมเนี่ยอย่างทางใต้นะครับผมปลูกมาเนี่ยบ้านพ่อผมเนี่ยน้ำเป็นเป็นลำห้วยนะครับเป็นลำห้วยไหลทั้งปีทั้งตลอดตั้งแต่ผมเล็กๆนะ ต้นพันธุ์พื้นเมือง ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าไอ้ต้นพันธุ์ที่ซื้อมาจากถุงนะ ไม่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 ค่อยดี รักษายากแต่ถ้าต้นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย โอเคครับ แข็งแรง กว่าไงเพื่อนๆก็ช่วยไป ศึกษาดูนะครับว่า วิธีของผมกับวิธีของเพื่อนๆมันจะต่างกัน มากมายขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆที่ลงด้วยเมล็ดเอ่อที่ลงมาด้วยเมล็ดนะไว้นะเพื่อนๆถ้าดินไม่ได้ไถเนี่ยก็ก็ก็ดีนะครับหน้าหน้าดินจะได้สูง จะได้รักษาไอ้สภาพแวดล้อมได้ได้ดีนะครับอย่างของผมเนี่ยดินไม่ได้ไถมาตามลาดเชิงเชิงเชิงเขา มาตามลาดเชิงเขาเสร็จแล้วก็ระบบน้ำที่ไหลผ่านนี้ก็พักเพื่อนพักพวกเพื่อนๆไม่ต้องตกใจเขาก็จะไหลผ่านไปตามธรรมชาติของเขาส่วนทุเรียนเขาก็ปรับสภาพให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม เมื่อเขาก็ต้องอยู่กันได้ อย่างต้นนี้ไม่มี การตกแต่งอะไรมากมายยาปุ๋ย มีน้อยครั้งครับที่ว่าที่จะใส่เพราะว่าผมก็ปล่อยไปตามตามตามธรรมชาติให้ต้นเนี่ยแข็งแรงที่สุดแล้วผมถึงจะเสียบลำต้นเนี่ยก็ต้องให้ได้ขนาดเนี่ยครับกำกำพอพอมิดหรือเท่ากับ ท่อ พี วี ซี ตรงโคนเนี้ยให้ได้หนึ่งนิ้วถ้าข้างบนนี้ก็ตกประมาณก็สี่หุน สี่หุนนะแต่ความสูงเนี่ยให้เพื่อนๆนะ สักเม็ดหกสิบเนี่ยให้ลดยอดไปพอแตกขึ้นไปก็ลดเรื่อยๆนะครับเอ่อพอสูงขึ้นไปได้เดือนสองเดือนเราก็ลดทิ้งเดือนสองเดือนเราก็ลดดีให้ลำต้นนี้แข็งแรงก่อนหน้านี้ที่ผมจะเสียบเนี่ยผมก็ลดไปหลายเที่ยว จนลำต้นแข็งแรงโคนแข็งแรงพอกิ่งก้านออกมาเนี่ยเขาจะโตเร็วมากครับเร็วมาก เพราะว่า ต้นพันธุ์พื้นเมืองเขาจะเก็บสะสมอาหารไว้ในลำต้นอย่างนี้กิ่งพี่เลี้ยงหรือกิ่งโรงครัวที่ช่วยอาหารแล้วมาเก็บไว้ที่ ที่กิ่งก้านใบพอเราเสียบยอดเนี่ยจะได้โตเร็ว เรื่องฉีดยาก็แค่เพี้ยไก่แจ้นะครับเพี้ยไก่แจ้บ้างเล็กน้อย ถือว่าไม่ไม่ไม่หนักครับไม่หนัก สบายสบายไม่ต้นทุนไม่เยอะครับ ตอนที่เป็นทุพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนี่ขนาดใบนะครับ เพื่อนๆสี่นิ้วลงในเลยนะครับ เนี่ย สี่นิ้วลงใน เขาสามารถจะหาอาหารได้ดีกว่าที่เราปลูก พันธุ์ในถุง ครับเพื่อนๆให้นำไปปรับใช้กับพื้นที่ของเพื่อนๆว่าเป็นลักษณะอย่างไหน ที่ แล้วแต่ภาคแล้วแต่ จังหวัดนะครับเพราะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แต่ละพื้นที่บางครั้งก็ ไม่ไม่อำนวย ต่อต้นทุเรียน แต่อย่างของผมเนี่ยที่ลาดเชิงเขาเนี่ย จะดีมากครับถ้าเพื่อนๆมีที่ลาดเชิงเขาแนะนำให้ไปลงเมล็ดหรือตรงต้นกล้าไว้ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ